ป้ายแดงคันนี้เกือบ 600,000 นะครับ วันนี้ราคามือ 2 หั่นเกือบครึ่งเลย 379,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ Triumph Tiger 900 Rally นะครับ ปี 20.23 รถมือเดียวเงินสดเล่มสวยๆเลย วิ่งเพียงแค่ 8,800 กิโลเท่านั้น ไมล์กริบ อยากให้ดูเลขไมล์กันหน่อยมา จอใหญ่ๆ เต็มๆ สวยๆ นะครับ นี่ เลขไมล์ 8,894 กิโลเท่านั้น ฟังเสียงกันหน่อยมา จอโคตรสวย เต็มๆ ดูตรงนี้นิดนึงครับ นี่ เป็นไง โคตรเท่ คันนี้มีอะไรกันบ้าง มา มีตัวต่อแฮนด์นะครับ ขับขี่สะดวกสบาย กระเป๋าคาดถังน้ำมันของกีวีนะครับ สวยๆ การห้องการแฮนด์โคตรครัน สปอตไลท์ของ TJM 1 คู่ crash bar แบบเต็มบนล่าง SRC นะครับ การ์ดหม้อน้ำใหม่ๆ ใสๆเลย ปี๊บ PS ADV ซ้ายขวาบน พร้อม rack ตรงรุ่น ครบๆ ยาง Bridgestone Battlax ขนยังมีอยู่เลย ออกทริปได้เลยคันนี้ กับราคา 379,000 บาท คุ้มจัดมา อุ่นมงอุ่นมือครบคันนะครับ สีเขียวสวยๆหล่อๆเลยนะครับ ตัวใหม่มา ป้ายแดงคันนี้นะครับเกือบ600,000นะ อีกครั้งเราเปิดไว้ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครต้องการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ ส่งรูปรายละเอียด inbox มาให้แชมป์ได้เลย เดี๋ยวดูราคาจัดเต็มให้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ฝากกดติดตามแชมป์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ